แต่ว่ามันก็คง สิมีอหย่างมีความผูกพันของของอหย่างสักอย่าง
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็พูดถึง แต่ตามความเป็นจริงก็คือเพิ่นต้องการสร้างวัดป่าเท่านั้นเอง
อ๋อ
มาอยู่นี่ หนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์ตอนนี้
ครับ เอฟ ซี ครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับเนาะที่เพิ่นกำลังสร้างวัดใหม่ครับ เอฟ ซี ครับผม ครับมื้อนั้นก็คือที่ว่าพอสวัยได้มาทำคลิปคลิปหนึ่งไป โดยจับเอาคำเว้าของอ่าเพิ่นอาจารย์เด้อครับเด้อเพิ่นอาจารย์เพิ่นกะอ่าเว้าไปให้เฮา อ่าให้ฟังแล้วก็จับคำเว้าของเพิ่นไปนะครับเนาะคลิปแรกที่ลงไปครับ เอฟ ซี ครับผมอยู่กับสถานที่อ่าศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ครับ เอฟ ซี ครับผมนี่ครับเอา โอ้ย ลมพัดครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับผม ลงไปได้ เอาไว้สาม สามหางคือกันครับเอา ครับเนาะ สามหางคือกันครับ เอฟ ซี ครับผมกับมี สามหนึ่งสองเก้าสามแปดครับ เอฟ ซี ครับผมเข้าเต็มเต็มสามหนึ่งนะครับเนาะตัวเน้นๆคือสองเก้า อ่าแต่ว่าบ่เข้า สองเก้าไปเข้าสามหนึ่ง นะครับเนาะอ่านะครับ เอฟ ซี ครับผม อ่ามาเบิ้งงวดนี้นะครับเด้อไปฟังเพิ่นอาจารย์เพิ่นสิเว้าอีกทีหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผมอันนี้หลักฐานยืนยันงวดที่ผ่านมาเด้อครับเด้อ อ่าไปฟังเพิ่นอาจารย์ที่เว้าสู่ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะว่าเพิ่นเว้าเอ่อ เกี่ยวกับอันไหนแน่เนาะครับ เอฟ ซี จับคำเว้าออกนำกันเด้อครับเด้อแต่ว่าเพิ่นบอกไปพุ่นเด้อครับ เพิ่นบอก อ่า ไปเลาะเบิงเนาะครับเนาะอ่าแล้วก็ถ่ายทำเลาะเบิงว่า สถานที่ตรงนี้เพิ่นปฏิบัติธรรมนี่ครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นสีสร้างขึ้นมานี่นะครับเนาะ เป็นวัดไม้สางไม้อีหลีครับ เอฟ ซี ครับผม มุงหลังคากับคงสิมุงแล้ววังสองมือที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลย มุงมุงเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เลยมาจัดพิธีนะครับเนาะจัดงานยังไงครับพี่ครับเอ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะไปฟังเพิ่นอาจารย์สิเว้าสู่ฟังเลยครับเด้อแล้วเฮาก็จับคำเว้าทำเพิ่นครับพี่ครับผม ไปตามพอสวัยพารวยไปครับ
ผมเลยเข้าใจว่าเอ้ยตรงนี้แนวดึงเป็นมาเพราะว่าแบบ
ครับการนมัสการครับ
อ่าเจริญพร
ครับผม อ่าอยากมาสอบถามก่อนที่ได้มาตั้ง เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเนาะครับเนาะอยู่นี่
อ่า
เอ่อมี มีแรงบันดาลใจหรือว่ามีอหย่างที่เข้าไป สะกิด ใจอย่างไรครับเขาได้มาเริ่มก่อสร้างวัดแห่งนี้
คือ เดิมนี่คือความตั้งใจคือปฏิปทาของพระวัดเฮาคือพระวัดป่า
ครับผม
อ่าพระวัดป่า พูดถึงความดลใจคือการสร้างป่า
ครับผมอืม
อ่ามากกว่าที่สร้างอย่างอื่น
ครับ
อืม
อืม ถ้าพูดถึงว่าอ่าความ
ขออนุญาตด้วยกันนะ
เริ่มแรกของเฮานี่
ครับ
เฮากะ โยมเขาถวายที่ดินมาให้กับหลวงตาสมหมายอัตมโน
อืม ครับผม
อืมเพื่อที่ว่าสิสร้างวัดป่าขึ้นมา
อ๋อครับ
เพราะพื้นที่ที่แรกแรกดั้งเดิมตรงนี้มันมันเป็น เป็นเนิน แล้วเดิมมันเคยเป็นป่าเด้
อ๋อ
ครับ
อืมเป็นป่า
เป็นเนินเป็นดงเป็นปางใช่ไหมครับอ๋อ
แมน แล้วตรงข้างล่างนี่เป็นถ้ำ
อ๋อ
อ่าเป็นถ้ำเป็นท่านน้ำพร้อมอืมเป็นห้วยสาธารณะ
อืม
ครับ
ชาวบ้านเอิ้นว่ายอดวังโนเดิมเขาบ่รู้ดอก
โอ้
ครับ
ครับผม
เขามาอยู่ซะก่อนเขาก็ยังรู้
ครับ
ครับ
รู้จักบ่มีข้อมูลอีหยังเกี่ยวกับเกี่ยวกับพื้นที่
ครับผม
อืม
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 มาหลายเที่ยก็หลง
ครับ
มาสองสามเที่ยก็หลง
เออ
จนไม่จนมาอยู่ยังจำได้
ครับ
เออ มาทุกเที่ยก็หลง
อืม
บัดนี้ พอได้ผ่านไปสามปีหลังจากที่เจ้าภาพ
อ๋อ
ถวายที่ดินมา
โอ้ถือว่าที่ดินแปลงนี้เพิ่นถวายแล้วได้สามปี
แมน แมน
อ่า ตกตกมานี่บัดนี้ระยะหลังๆนี่มานี่ก่อนสิได้มาเริ่มก่อสร้างนี่เป็นนิมิตฝันบ่ครับเมื่อจังได
อืม มันกับบ่ได้นิมิตฝันอีหยังดอกพูดถึงนะ
อืม อืม
อืม มันเป็นความตั้งใจดีกว่า
อ๋อเป็นแรงบันดาลใจ
อ่า แต่ว่ามันก็คง สิมีอหย่างมีความผูกพันของของอหย่างสักอย่าง
มันก็
ครับ
อืมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพูดถึง แต่ตามความเป็นจริงก็คือเพิ่นต้องการสร้างวัดป่าเท่านั้นเอง
จะสร้างวัดป่า
อ๋อ
แม่นวัดป่า
จะมา จะมาเพิ่นมาอยู่เลือกกว่านี้เนาะกันหน่อยเนาะ
อ่าสร้างวัดป่าอ่าแบบปฏิปทานพระกรรมฐาน
อืม ครับผม
ไป
อ่า
ครับ
นั่นล่ะก็
อืม
พื้นใช้พื้นที่ตรงนี้ให้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเสนาสนะ บ่ได้มากเราจะเน้นที่การสร้างป่าสร้างพื้นที่ให้ชุมชน
อืม ครับ อ่า
โดนบันไดเขาหน่อยจึงจะ หลวงพระอาจารย์มาอยู่นี่
มาอยู่นี่ หนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์ตอนนี้
ปะโตพี่น้อง เอฟซี
หนึ่งเดือนกับหนึ่งสัปดาห์
อืม
บัดนี้
อืมเนื้อที่ประมาณจักไร่ครับผม
ตอนนี้มีอยู่สิบสามไร่
อืม
อืมมีสิบสามไร่
ครับ
เราก็ว่างว่างเขียนแปลน
ครับ
master plan ของวัดอ่าด้านหลังเป็นสระ
อืม
ด้านหลังไปอีกมันจะเป็นเป็นห้วยสาธารณะ
อ๋อเพิ่นเอิ้นว่าบึงนี่บ่ครับ
อ่า ชาวบ้านเอิ้นว่าวังโน
แม่น วังโนบึงวังโนบ่
อ่า
วันนี้สมมติว่า
ที่จริงยังไง
เอฟ ซี หรือว่าเพิ่นอยากเข้ามาทำบุญนำทั้งวัดทั้งว่า
อ่า
นี่ให้ติดต่อจังได๋กันหน่อย
ก็มันมีจริงๆตอนนี้มันมีเพจเพจของวัด
ครับ
อ๋อ
ชื่อว่าที่พักสงฆ์รุกขมูลเสนาราม
ครับ
อ่า
อ๋อ
ที่พักสงฆ์ใส่คำว่าที่พักสงฆ์อยู่เนื่องจากว่าเขากำลังเรื่องดำเนิน
ครับ
ปักหมุดไว้แล้วบ่ครับผม
การ มีอยู่
อ๋อกะ
อ่า
อืม
เอฟ ซี กะที่ฟังคลิปนี้นะครับมาต้องการที่ว่าอยากมาร่วมสร้างเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างวัด
แม่น
อืม
วัดใหม่ๆนี่กะ อ่าพิมพ์เข้าไปว่า
ว่าจะ
ที่พักสงฆ์รุกขมูลเสนาราม
ที่พักสงฆ์รุกขมูลเสนาราม
รุกขมูล อ่า
ครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นปักหมุดไปเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะเขาก็มาตาม จี พี เอส ได้ครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าเริ่มสร้างใหม่ๆนี่มองใดที่ว่าเริ่มสร้างใหม่ๆมองหันละเป็นมหากุศลผลบุญอันยิ่งใหญ่ของอ่าผู้สายบุญทั้งหลายนะครับเนาะอ่าแห่งว่า
เพิ่นอยากมาหลายเด้พี่น้องครับเพิ่นเลยเนาะได้เรียนพื้นที่เนาะ
ครับ อ่า อ่า ครับผมอยากมาเห็นพื้นที่บางคนก็อ่าอยาก ตั้งตั้งใจหาอยู่แล้วว่าเถอะบางทีก็สิลงหาพระพระประธานลง
อืม
อ่าก็สิหานั่นหานี่ลง
อืม
อ่าก็ติดต่อครับบ่นั่นก็ติดต่อทางทีมงานอีกทีหนึงก็ได้ครับแต่ว่าพิมพ์มาแล้วมาบ่ถึงสิก็อ่าติดต่อไปทางทีมงานก็ได้ครับทีมงานสิแนะนำให้นะครับเนาะอยู่
บ้านใดครับ
ที่พักสงฆ์
รุกข
ลุกขมูล
เสนาราม
เสนารามตั้งอยู่ไสครับผม
บ้านหมากตูม หมู่สิบหก
บ้านโนนหมากตูม
บ้านหมากตูม
บ้านหมากตูมชื่อป่ะครับ
อ่า
หมู่สิบหก
หมู่สิบหก ตำบลนาคา
อ๋อ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ขึ้นจังหวัดอุดรธานีครับอยู่ที่ครับผม
แม่ นั่นล่ะ
สายปฏิบัติพี่น้อง
คือ อ่าคนเป็นสายปฏิบัตินะครับมาถามว่าอ่าเราตั้งตามาอยู่นี่แหละบ่นี่มีฝันอีหยังบ่ครับลูกค้าเทวดาภูมิอยู่ที่ทางเพิ่นได้มา
มันก็มีครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเข้ามา
สัมผัสบ่
เออ ที่ยังเมื่อวานเพิ่นก็ว่า โอ้ ภูมิดี เจ้าที่ดี
ครับ
อืม
อ๋อครับผม
ผู้เพิ่นเข้ามาพักมาหยังเพิ่นก็
อืม
นั่นล่ะ ฝันไปตามเรื่องของเพิ่น
ครับผม
เพิ่นเพิ่น
อืม
อืม
ฝันว่าจังไดครับ
ก็มีพวกคนเข้ามา
อืม
แบบคนโบราณ เหมือนคนโบราณ พวกคอมพวกหยังที่เขาเข้ามา
โอ้ คนกับฝันเห็นอยู่
ถ้าจะความฝันเห็น
อืม
อืม
ครับ
มันก็ บ่รู้นำเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าฝันว่าจั่งใด
ครับ
เพิ่มเติมแล้วก็บ่ได้
ครับอืม
นั่นปานใด
คือเพิ่นเพิ่นมานอนแต่เมื่อคืนนี่บ่ครับ
อ่า มันก็มีบ่ มันจะมีโยมเข้ามาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาพักนำอยู่เรื่อยๆ
อ๋อครับ
บางคนก็เข้ามาพักปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์นำเฮา อืมทุกๆวันพระก็จะมี
อ๋อ ครับผม
อืม
ทุกวันพระ
ทุกวันพระ
ท่านใดซึ่งว่าพี่น้อง เอฟ ซี สิมาภาวนา
อืม
อืม
สิมาเอาตั้งใจสิมาภาวนาอีหลีล่ะพี่น้องเอฟ
อ่า
ซี ทุกท่านก็
อ่า
ติดต่อทางเพจเพิ่นมาซะก่อนพี่น้อง
อ่า
ครับผมอืม
ติดต่อทางเพจ
อ่า ช่วงสองทุ่มจั่งซี้เราก็สิเริ่มไหว้พระสวดมนต์
อ๋อ ครับอืม
รักษาศีลภาวนา
ครับ
อืม นั่นล่ะ
แต่ผู้ที่ต้องการอยากมีความสงบในจิตใจเนาะครับเนาะ
อืม
ก็ให้ว่ามาได้ครับอีซี่ครับผม
นามาพี่น้องเพราะว่าพุ่งเหยียด
อืม อ่า บ่แม่นดีธรรมดาธรรมชาติพร้อม
เนี่ย
อ่าธรรมชาติที่ว่าผู้ใดมาเห็นนี่ทึ่งเลยอยู่ตรงนี้ มาใหม่ๆปุ๊บก็โอ้โหจนทึ่งเลยอ่ะ บัดนี้ หลังจากหันมานี่มื้อคืนนี่จัดจัดงานคือว่ามื้อมื้อมื้อนี้จัดงานอะไรก็ครับผม
เมื่อคืนมีการจัดงาน
โอ้
อ่า ระลึก ครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีของการมรณภาพของหลวงปู่บุญจันทร์กัมมโล
โอ
ครับ
อ่า เพิ่นเป็นลูก้ศิษย์ของหลวงปู่เสา
ครับ
ครับผม
กันตสีโลกับหลวงปู่มั่น
โอ
โอ
อ่า
้
้ครับผมอืม
หลวงปู่มั่นพระวิรโต
ครับผม
สายปฏิบัติหลวงปู่มั่นครับพี่ครับผม
แม่น
สายตรง
สายตรงเลย
แม่น
อืมเพิ่นได้เสียไปโดนบันไดครับผม
ยี่สิบเก้า ปี อืม
ยี่สิบเก้าปี
แม่น
อืม
อืม
แล้วก็ลูกศิษย์เพิ่นก็หลวงตาสมหมายผู้ที่มาสร้างวัดนี่ล่ะ
ครับผมอืม
อืม
อืม
มันก็เลยเฮ็ดงาน รำลึกถึงเพิ่นอ่าทุกๆวันที่สิบแปดมิถุนายนของทุกๆปี
อืม
ครับ
อืม
โอ้เพิ่นสิจัดทุกสิบแปดมิถุนา
มันสิมีการจัดงาน แม่นทุกปี
ก็แห่งว่าไปแล้วแต่สิจัดอยู่หม้องใดจังซั่นบ่ครับคือ
แม่นปกติเขาสิจัดร่วมกันอยู่ที่วัดสันติกาวาสเป็นวัดวัดเดิมวัดเข้าของเพิ่น
จุด
ครับ
อืม
อ่า แต่ว่าปีนี้เพิ่นให้จัดแยกแต่ละสาขา
อืม ครับผม
อ่าซึ่งมันก็มีหลากหลายยี่สิบสามสิบสาขาพุ่นล่ะ
ครับ ครับ
ครับผมอืม
อืม ที่ที่ เป็นสาขาของสันติกาวาส
ครับก็โอ้ครับก็ถือว่าญาติโยมผู้ใจบุญสายบุญทั้งหลายเนาะครับเนาะ
เอาง่ายๆเอาง่ายๆพี่น้องเอฟ
เรามีอีกสาขาหนึ่งแล้ว อืม
ซี แถวใกล้เคียงก็คือตำบลสำเภา
แม่น
อืม
ตำบลสำเภาแถวดอนกอกดอนกอย
อ่า ครับผม
อืม
แถวนาขอกนาคาท่านใดจะมาปฏิบัติธรรมก็ติดต่อทางเพจครูบาอาจารย์เพิ่นมา
อ่า ก็ แล้ว
แล้วเพิ่นก็จะได้
ออมแอมอยู่นี่คือบ้านสังแป้น
แม่น
สังสังแป้นนี่ตำบลบ่
แม่น
แม่น
อ่าตำตำบลหนังสังแป้นตำบลหน้าบัว
อืม
เออหรือว่าตำบลสุมเสา
อืม
นะครับนะอยู่ในใจกลางพอดีเลยครับอยู่ที่ครับอ่าระหว่างสามที่ห้าตำบล
เพิ่นเพิ่นปักหมุดไว้แล้วพี่น้องเพิ่นปักหมุดครูบาอาจารย์หลวงปู่เพิ่นปักปักหมุดไว้แล้ว
ครับผมอืม ครับเข้ามาได้นะครับเนาะ
ติดต่อทางเพจเพิ่นเข้ามา เพิ่นจะได้ท่านใดจะมาตั้งใจมาปฏิบัติธรรมเนาะโอ้แต่ว่าเย็นเย็นเป็น
อืม แม่นอืมรู้สึกว่าเขามานี่ก็
น่าแปลก
เย็นใส่เสื้อกันหนาวพุ่นแล้ว
เป็น เป็นตาฮ้อนเป็นตาฮ้อนดีๆพี่น้องแต่ว่าให้เย็น
เออ ครับผมอืม
นะครับ
อืม
อ๋อ
ต้องเข้ามาดูดูเบิ่ง
ครับผมอืม
ครับ บ้านอยู่ใกล้ๆนี่ครับหน่อย
เออเข้ามาดูดู
แวะเวียนมา บางที แวะเวียนมาแต่ว่าที่มาเห็นเทื่อแรกก็เริ่มอยากมาเทื่อสองนะครับ
อืม
อยากได้คนมาไหว้พระ รับศีลปฏิบัติภาวนาแล้วเขาจะ
อ๋อ
ครับ
มาเป็นพระการลงทุน
ครับผม อืมครับผม
ครับ
ในการลงทุนลงแรง
ครับ
ครับผมอืม
สิ่งที่เป็นกำไร
อืม
ของการลงทุนเหล่านี้คือมีคนมาปฏิบัติธรรม
ครับ
อืม
อืม
เหนือสิ่งอื่นใดกับมีมีเป้าหมายอยู่ส่ำนั้น
ครับผมอืม
อืม
นี่คือจุดประสงค์แท้ๆก็คืออ่าสร้างตามรอยพระพุทธศาสนาเนาะครับเนาะ
แม่น
มัน
อ่า
มันเกิดปิติยังไง
อืม
แนมเห็นหลวงปู่แล้วมันเกิดปิติ
เออ ปลื้มอืม
ยังไงวะ
คือเกิด
ครับ
มีความปลื้มปิติขึ้นมาในใจ แล้วก็เรามองเห็นในอ่าบรรยากาศรอบๆนะก็รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากที่สุดแต่ว่าย่ำคืนนี่
สาธุ
อ่าผู้ใดย่านบ่ต้องมาเด้อครับ
เงียบเดี๋ยวนี้เงียบ
<laughs> อันเงียบเด้
ครับ
เงียบสงัด
เออครับ
อ้าวย้ำอีกทีหนึ่งครับหลวงปู่ครับสุว่าจะมาปฏิบัติธรรมนี่ ติดต่อทั้งเพจมาเพจยังก่อนครับวัดยังก่อน
อ่า ที่พักสงฆ์รุกขมูล
ครับ
ครับผม
เสนาราม
ครับ
อืม
อืม
เพิ่นปักหมุดไปแล้วครับเนาะ
แมนแมน
อ่า พี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน
ติดต่อเข้ามาโลด
ครับผม
รบกวนเวลาครูบาอาจารย์เพิ่น
อ่า อืม
เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม ครับผมกะ
อ่าจะพาไปเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปเบิ่งพื้นที่
ครับผมสิไป
ข้างในครับ
พา เอฟ ซี ไปเบิ่งพื้นที่
อ่าอ่า
รอบๆทิศทางอ่าว่าตรงนี้สิเคยมาบ่อันนี้ก็มาขออนุญาต
ได้เลย อืม
อ่าเพิ่นอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ
อ่าตามสบายเด้อ
ครับครับครับ
ครับผมสาธุสาธุครับผม
ต้องย่างเบิ่งด้านหลังพูนที่เขาว่าวังโน่ดังๆน่ะเป็น
ครับ
ครับผมครับผม
จั่งใด